กลับมาครับช่วงที่2ของ PlaySad แพ้แล้วซวยครับและนี่คือช่วงรีวิว
รีวิ ว แล้วเกมที่เราบอกครับเป็นเกมที่จะมารีวิวกันในวันนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับ
ครับผมกับเกมทีวีแชมเปี้ยนนี
ครับผมแข่งทำขนมเค้กดูซิว่าใครจะสามารถคว้าแชมป์
่
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น
Sport Champion
Sport Champion ฮะ
ครับผม
Sport Champion นี่มีกีฬาอะไรบ้างครับ
มี
6 ประเภท
ลองเข้าไปดูเลยครับลองเข้าไปดูเลย
มาฮะ
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่หลายอันนะ เห็นมวย เห็นกอล์ฟ เห็น
อันนี้คือใช้นี่บังคับเลยใช่ไหมไม่มีสายมีอะไรเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ลอยๆเลย
แต่เวลาชาร์จเขาจะมีสาย
ก็คือ move นะครับ ใช่ครับก็คือเสียบกับแท่น
ไม่เซียนแล้วสีมันแบ่งอะไรอ่ะ
คือจริงๆแล้วก็สีก็แบ่ง player แหละครับ1 2 3 4หรือว่าแบ่งเป็นสีของแต่ละอันไปเลยนะครับ
อ๋อ จะได้ไม่มีการมั่วจอย
ถูกต้องครับ เราเข้า Sport Champion ใช่
สวยดีเนาะ
ใช่เหมือนไมโครโฟนเลยพี่
ครับ
โอ้โอ้กลางคืนก็เห็นแสงนะ
ถูก
ภาคนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการสามารถที่จะเขาเรียกแต่งอวตารได้ภาคที่แล้วภาคแรกมันไม่สามารถแต่งอวตารได้อย่าเอาไปเอาเลย
คือแต่งตัวเราเองใช่ไหมแต่งหน้าแต่งตาใช่ไหม
ใช่ครับผม โหมดหลักๆก็จะมี3โหมดนะครับก็คือโหมด Cup Play ก็คือการเล่นตะลุยไปเรื่อยๆนะฮะ
แสดงว่าเซียนมีอวตารตัวเองอยู่ในนี้เหรอครับ
อ๋อผมยังไม่ได้สร้างครับผมไม่กล้าสร้าง
ทำไมฮะ
มันอ้วนไปนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ หัวรับ
มี
ตัว
ไม่ได้
โหมดอะไรบ้างโหมดอะไรบ้าง
ต่อมา Free Play ก็คือเล่นแบบทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ Party Play นะครับก็คือมีการจัดกรุ๊ปจัดอะไรให้เล่นกันสนุกสนานนะฮะเอาเข้า Free Play แล้วกันนะฮะ
ผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันเล่นได้ถึงกี่อัน 4เต็มที่นะ
4ครับผมถูกต้องครับผมเสร็จแล้วงานนี้ประเด็นต่อมาของมันก็คือว่าในแต่ละกีฬานี่นะฮะก็จะมีโบลิ่งนะฮะ นี่นะครับ boxing นะครับ
อืม
โบลิ่ง boxing ทารูวิ่ง
Archer นี่คือธนูนะครับ
ธนูเฉย
อ๋อ archery
แล้วก็สกี
สกีลิงสกี
กอล์ฟนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเทนนิส
ไม้
จะมีกีฬาที่ต้อง
ดาวดาวดดุมดาว
นั่นฟิล์ม
อ๋อ
จะมีอันจำเป็นที่กีฬาจะเล่นสนุกสนุกมากๆนะครับแล้วก็จำเป็นต้องใช้2อันก็
โอ้โห
เจมไม่ถามเลยอ่ะ
คือ
เอาเดี๋ยวตะกี้มุกหรืออะไรฮะดาวดาวหน่อยดีดาวดาวฟิล์มเนี่ยกอล์ฟเนี่ยอันนี้มุกหรือว่าตั้งใจมาก
เอ้ย ตั้งใจเลย
ตั้งใจ
ที่ผ่านมาเราเล่นด้วยความฮาอันนี้ที่ผ่านไปเล่นด้วยความเบลอ บอกก๊อปไหมดุมดาวดาวเล่นเพลงฟิล์มไม่บ้า
ต่อ
ครับผมกีฬาที่จะต้องใช้ play move 2อันนะฮะและสนุกมากๆก็คือ boxing นะฮะก็คือมวย
ครับ
Archer นะฮะอันตัวนี้นี่เป็นตัวที่ซ้ำกับของภาคที่แล้วแต่มีการอัปเดตใหม่นะฮะแล้วก็ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือสกีครับ
อ่า อาเชิญนี่
นอกนั้นที่เหลือเนี่ยใช้อันเดียวได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมครับหลักๆก็ประมาณนี้
อ่ะ ลองให้ดูสักเกมหน่อยลองโบลิ่งหน่อยมั้ยเซียนลองโบลิ่งเราดูหน่อย
ไหน ลองสักเกมหน่อย
ลองโบลิ่งให้ดูก็แล้วกันนะฮะ
ลองโบลิ่งหน่อย
หรือจะธนู
ผมว่าเราลองพร้อมกันเลยนี่ไงต่างคนต่างถือกันเลยคนละอันเลย
มา ได้
เสียเวลาลองเฉยๆลองไปเถอะคนเดียว
ทำไมอ่ะ
นี่เดี๋ยวฟ้องเจ้าของรายการเลยนะเดี๋ยวถ้ามีปัญหามากเขาบอกให้เล่น4คนก็เล่น4คนดิเป็นไรอ่ะ
พอ ฟ้องใครอ่ะ
เดี๋ยว เจ้าของรายการ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครอ่ะหัวฟูๆอ่ะ
อ่ะขนออกก่อนขนออกก่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่นะฮะตัวผมก็จะเป็นสี
ขนมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
แล้วจะยกทำไม
เดี๋ยวจะยกมาทำไม
เอาวางไว้วางไว้วางไว้วาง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 
เอาอะไรก็มันบอกเข้ามาเข้ามาที่ยกไปแล้วอ่ะ
เอาออกไปแล้ว
วางไป
เอางี้บอกเข้ามาเข้ามาจะไปรู้อ่ะ
เอาออกไปแล้ว บอกเข้ามาในนี้เข้ามาในเกมนี่พอเข้ามาในโหมดปุ๊บ
เข้ามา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 
ผมก็คือเลือกไว้แล้วนะครับผมก็จะกลายเป็นจอย1นะฮะ แล้วก็จอย2ก็ทิ่มเข้าไปเลยครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเล่า
เอาใครมา
ก็บอกเข้ามา เข้ามาอย่างผมไม่ต้องบอกเข้ามาผมต้องเข้ามาอยู่แล้วก็พี่บอกเข้ามาเข้ามานี่ไอ้นี่เหรอ
แล้วเอา ไม่ใช่คุณนะเข้ามา
อ๋อเข้ามาเออไป
เอา
ก็บอกเข้ามาที่หลังก็บอกพี่เข้ามา
อ่ะ จิ้มเข้าไปตรง add player เลยครับอ่ะยังขาดอยู่2อันอ่ะจิ้มเข้าไป
อะไรวะ
จิ้มแล้วตรง add player add player จิ้มไปใครจอย3ใครจอย4เอากดเอา เลือก
ขวางทาง
เอาอันที่4เร็วกดเลยนั่นแหละกด
ผมขอแบบกดแบบตำรวจได้ไหมเวลาตั้งด่านอะ
ไม่เลิกจริงๆพี่นี่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ตำรวจตั้งด่านหรือว่าเด็กส่องตั๋วรถลงภาพยนตร์
เวลาผ่านเวลาผ่านเวลาผ่าน อะไรต้องรถโดนโนตตัวอะไร
กดเลยกดโอเค นะฮะแล้วเราก็ไปเล่นกันนะฮะอันนี้เอาขำๆเอาขำๆ เอาแค่3เกมนะฮะเราลองซ้อม
ไม่ถึง 3 หรอกแค่ลองเฉย
เราก็เล่นก็ลองดูเฉยๆก็ได้ฮะ
คนละรอบคนละรอบคนละรอบ
ๆยังไงอะ
แล้วรอบนะฮะ
ผมคนที่สี่
ใช้ไงอะปุ่มเปิ่มมีตั้งหลายปุ่มอะเซียน
หลักการจริงๆแล้วผมต้องอธิบายก่อนเลยว่ามันเหมือนแล้วก็เรียกว่าคล้ายกับของ Wii เลยแหละ
อืม
แต่ว่าภาพที่เราได้เล่นเนี่ยมันเป็น High Def ไม่พอแถมตัวเซ็นเซอร์ของ Move เนี่ยก็ค่อนข้างเสถียรกว่า
ครับ อ๋อ
นะครับมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ
อืม มันมีเสถียรยังไง
มันคือมันจะจับทั้งไฟแล้วก็การเคลื่อนไหวของเราได้ด้วย
มันสั่นปะ
อ๋อ
สั่นมันมีมอเตอร์อยู่ข้างใน
อ๋อ
ใช่ไม่ได้มีระบบสั่น
เอกนหนวด
โอเค
นี่ก็หนวดมานะครับ
นี่นะฮะผมเขาก็จะถามให้ผม standby ก่อนผมกด standby นะฮะมันจะกระพริบปั๊บ
ครับ
ติ๊งนูของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นของผมละอันนี้ก็มีตั้งแต่ซูมเข้าไปดูว่าเราจะวางลายในการปา
ซูมกดอะไรซูมกดอะไร
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
นะฮะกดปุ่ม Play Move เพื่อเอาไว้สำหรับเลื่อนตัวเราเอง เราจะยืนเองยังไง
เพย์บุ๊กคือปุ่มตรงกลางนี้ใช่ไหมเพย์บุ๊ก
ปุ่มกลาง
ถูกต้องครับแล้วเวลาเราจะปาเนี่ยให้เรากดปุ่มตรงนิ้วชี้ปุ่ม T นะฮะแล้วก็เหวี่ยงออกไป
แล้วถ้าเกิดเราจะปูอ่ะเราจะปู
อะไรนะ
เราจะปูอ่ะ
ก็ไปหาเสือมา
แทมแทมแทมเอาต่อ
โอเคครับไปแล้วฮะผมจะลอง sprint ด้วยนะฮะ
สปรินคืออะไรสปรินคืออะไร
ลีลา sprint sprint sprint
ข้อมือข้อมือเล่นข้อมือดูดู
บินมีการบิดข้อมือ ไปแล้วนะฮะ
โอ้ลูกหมุนน่ะ
โอ้ยสไตล์อ่ะสไตล์เลย
ลูกหมุนทำไงอ่ะ ลูกหมุนทำไงงี้เหรอ
สปินมือ
sprint มือ sprint มือ
เป็นมืองี้เหรอ
โอเค
สไตร์ครับมาขอโยนลูกหนึ่งนะ
สไตล์ครับ ได้เลยครับอุ้ยขอโทษ
ผมก่อน
นี่คือตัวใครตัวใครตัวเจมเหรอ
ตามผม โอ้
มาริโอด้วยชื่อมาริโอซะด้วยกดเลย
อันนี้มาริโอเมาเลอร์
กดสองปุ่มพร้อมกัน
อันนี้
ล็อกเลยเยี่ยมกูด
เมาเลือน
ขอลีลาครับขอลีลาขอ step ไอ้ยะ ไอ้ยะ
กดนี่ move
ลีลาหน้าโยนโบลิ่งใส่เลย
ไม่น่าโยนไปที่รางนะฮะไม่น่าไปโยนไปที่เลนนะฮะ อันนี้ก็ชอบ
เฮ้ยไม่ไปโยนเลนนู้นเลยเหวียงขนาดนี้
มัน spin ต้องคือการบิด
ถูกต้องครับ โอ้โห
ล้างท่อครับ
ครับผม
เอาไปสองคำครับภาษาวัยรุ่น
ทำไม
เยอะไป
ได้อีกลูกหนึ่งฮะ เป็นปะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คุณโชว์กายกรรมหรือว่าคุณ
ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเสถียรจริงคือเราบิดอย่างนี้หมุนมากเลย
คนดูมืออาชีพ
นี่
อาชีพพี่ทำอะไร
อะไรฮะ
อาชีพพี่อะไร
อาชีพถูพื้นนี่ธรรมดา
อะไรที่ถูพื้นอะไร
ดูครับ
ไอ้ยะ โอ้แล้วลูกมาแล้วออกเอียงขวาเล็กน้อยฮะออกเอียงขวาเล็กน้อยแล้วโอ้นิดเดียวไม่งั้นแล้วตบลายนั้นหมดแล้ว
วายไม่หมุนไม่มืออาชีพ ไม่ลุ้น
เอานี่ ไอ้ยะ
นะ
ตายครับ
โอ้โอ้โอ้แม่นิดเดียวนะฮะมีท่าโยกนะลุ้น
วายพอหมุนก็ไม่รอด
จอกมาก
นี่โอ้โห
อะไรทำอะไรเนี่ย
คุณต้องการอะไรเนี่ย
เขา
ต้องการอะไรเนี่ยต้องการอะไรเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวไปนะครับ
จออยู่นู่น
อะไรนู่นไปล็อกก่อนเร็ว คุณต้องการพื้นที่อะไรขนาดนั้นโอ้โหดูตายนี่หลายสโคปมากเลยนะ
ดูหน้าใส่แว่นด้วย
ท่าเยอะมากเลย
มาเลยฮะ
เห็นอย่างนี้บ้านเขามีนะฮะคนนี้
มีอะไร
Family นี่
โอ้โหดูนิ่งๆเอ้ยโหเปาะเชะเออพี่ต้องแท็กตัวหลบเขาหน่อยเขาท่าทางเขาจะเล่นของแรง
เดี๋ยว
เฮ้ยจ้า
โอ้โห
โอ้โหท่า
สวย
มาก
ทำไม
บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยพลาด
อ๋อ
อย่างงี้คือไม่ได้
ไม่ได้ท่าสวยมากเมื่อกี้ท่ายังเอาไปโยนจริง
เอาต้องท่าต้องอย่าให้ต่ำกว่านี้นะเรามาตรฐานเราสูง
โอ้โห
โอ้โห
เซียนครับเซียน
ครับ
ผมว่าเกมนี้ไม่เสถียรแล้ว
ทำไม
เพราะว่าเกมนี้อะไรก็ได้แล้วดูทรงแล้วขนาดตีลังกาหมุนขนาดนั้นยังจะสไตล์เลย
มันอยู่ที่แรงเหวียง
เอ้ยถูกต้อง
เทคนิคใช่
ครับ
เดี๋ยวไงช่วงหน้านะครับ เราจะกลับมาแข่งกันกับเกมนี้
ในช่วงของ battle
ครับผม
แล้วก็จะมาดูกันได้ว่าบทลงโทษในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรแต่ขอบอกว่า เขาไม่อยากโดนอีกแล้ว
ดุเดือดมากสัปดาห์นี้สักครู่เดียว PlaySad พาเราสู่ ยังตีนะเรา